สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ผมแก้ว Mister K ก็วันนี้ครับ Treasure Map กลางเดือนนะครับของอารองครับได้มานะครับ ถ้าหากคลิปนี้นั้นมีเสียงก้องๆ หรือมีเสียงรบกวนขออภัยนะครับ พอดีข้างบ้านเขาก่อสร้างนะครับขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ อ่ามาครับเริ่มกันจากบอสลับนะครับ ก็บอสลับของรอบนี้นั้นอ่าค่อนข้างจะอวยแฟรงกี้คุณหาเพื่อนนะครับเป็นแฟรงกี้ใหม่เตรียมเอาไว้นะถ้าหากคุณไม่มีแนะนำนะครับนามิจังคู่คาริน่าช่วยได้ โคตรช่วยได้เลย ซึ่งด่านของบอสลับปัญหาคืออะไรเอ่ยปัญหาคือถ้าหากเราล้างเกราะสีรุ้งออกไปหก turn เกราะสีรุ้งนั้นจะกลับมาอีกหก turn เพราะงั้นคุณต้องหาตัวละครเอาไปล้างเกราะสีรุ้งเนี่ยสองรอบ รอบแรกใช้เป็นแฟรงกี้เพื่อนได้ รอบสองเนี่ยนายมิจังคาริน่าหรือจะเป็นอ่าถ้าหากจำไม่จำไม่ผิดนะนายมิจังคาริน่าล้างได้ หรือจะเป็นเจ้าจินเบก็ได้ ซึ่งเป็นจินเบของหกดาว Treasure Map อันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันถ้าหากคุณใช้เป็นจินเบหกดาว Treasure Map ก็หาตัวละครเอามาล้างอ่าปิดไม้ตายอื่นๆแทนจินเบที่ผมใช้งานก็ได้นะ จินเบหกดาวของ Treasure Map ตัวนี้ครับ นี่ก็ช่วยได้นะทำการล้างของเกราะสีรุ้งได้
己に話すことは何もありゃせん。
นอกนั้นเหรอ มันไม่น่าจะมีแล้วอ่ะ เพราะงั้นถ้าหากไม่มีตัวละครพวกนี้นายมิจังคาริน่าหรือจินเบนั้น ก็อาจจะต้องยอมเสียแต้มใช้ตัวละครที่มันไม่ได้คูณแต้มอื่นๆ พวกตารางพวกนี้ที่มันสามารถล้างได้แทนนะครับไงก็ต้องลองดูเนาะถ้าหากไม่มีพวกนี้ก็ต้องยอมลดแต้มลงมาเพื่อใช้ตัวละครพวกนี้เอาไปล้างแทน เพราะมันเหมือนมันบังคับเลยว่าเราต้องล้างเกาะสีรุ้งสองรอบนะครับ ทีมผมก็จะมีเป็นกัปตันของแฟรงกี้นะครับก็
男たちの
ที่พูดไปเนาะถ้าหากอ่าไม่ไม่
夢と感動を乗せて動き出す。
ไม่มีแฟรงกี้ใช้เป็นไนท์มิจังคาริน่าก็ได้เป็นจินเบหกดาวก็ได้เหมือนกันนะครับ
そいつの名はアーマー。
แล้วก็เป็นอ่าพี่ริวกิวนะครับหกดาวของ Treasure Map นะ
お前ら非加盟国を見下すこと で
เอาเพื่อทำการล้างของเผาไหม้แล้วก็เปลี่ยนแก้วนะครับ
みんな生きていけんのよ。
แล้วก็เป็นจินเบครับจินเบของตัวฟรีนะ อันนี้เป็นตัวละครฟรีใช่ไหมเอาไม่ใช่ นี่คือเป็นตัวละครเอาฟรีแหละ เป็นฟรีของ Treasure Map นะครับ ก็เอามาเพื่อทำการล้างของปิดไม่ตายนะ แล้วก็เป็นน้องต่ายคู่วันด้านะครับหกดาวของ Treasure Map อ่าส่วนตำแหน่งของลูฟี่
ショックを受けるだろうね。仕方がない。
S เนี่ยไม่จำเป็นเลย ผมใส่มาเพื่อทำการให้แฟรงกี้นั้นกด skill ของซูเปอร์ไทได้ อ่าคือจะต้องมีเป็นกลุ่มของหมวกฟางสองตัวขึ้นไปก็จะเป็นจินเบและเป็นลูฟี่ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้นั้นคุณจะหาอะไรมาแทนได้หมดนะครับ ขอแค่ว่าเป็นกลุ่มของหมวกฟางหรือจะเป็นคุณไอซ์เบิร์กหรือคุณทอมห้าดาวใหม่ก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ด่านนี้กลุ่มที่สองเนี่ยมันเจอกับเกราะสีฟ้าสี่ turn ซึ่งเกราะฟ้าสี่ turn นั้นเราไม่ต้องล้าง skill ของแฟรงกี้กัปตันคือถ้าหาตัวละครที่มีอาบีหลักอันนี้
男たちの
อันนี้ barrier อันนี้กด Perfect
夢と感動を乗せて動き出す。
ถ้าหากกด Perfect เมื่อไหร่สามารถล้างของเกราะสีฟ้าได้สอง turn
そいつの名はアーマード
กดเป็นแฟรงกี้เพื่อนหนึ่งตัว
オンレ。
กดเป็นตัวละครอื่นๆของเรา อย่างเช่นของผมก็จะเป็นน้องต่ายคู่วันด้า น้องต่ายคู่วันด้ากด
ショックを受けるだろうね。
Perfect แฟรงกี้เพื่อนกด
仕方がない。
Perfect เกราะสีฟ้าสี่ turn ก็จะหายไปเนาะ เพราะงั้นเราไม่ต้องหาตัวละครเอามาล้าง แค่คุณกด Perfect แล้วมี อาร์ บี หลักตามนี้สามารถล้างเกราะสีฟ้าได้นะครับ ตัวละสอง turn นะ มาลุยกันเลยครับ
お前ら非加盟国を見下すことで
แล้วก็แฟรงกี้กับตันเนี่ยมันสามารถกันดีดกระเด็นได้เนาะเพราะงั้นการการโดนดีดกระเด็นก็ไม่ต้องกังวลไปครับ
みんな生きていけんのよ。
เน้นย้ำนะครับว่าเกราะสีฟ้าสามารถกด Perfect ล้างได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะสามารถประหยัดช่องได้นะ แค่หาตัวละครที่มี อาร์ บี หลักตีทะลุเกราะ barrier มาใส่ก็พอนะครับ แล้วกด Perfect นะครับ กลุ่มสองเจอเปลี่ยนแก้วครับ เกราะสีฟ้าสี่ turn เผาไหม้หก turn นะครับ กดเป็นเจ้าริวโฮกิวครับทำการเปลี่ยนแก้วทำการล้างของเผาไหม้ครับ แล้วก็กด Perfect ไปครับ ดูนะ กด Perfect ต้องตาย แล้วก็แฟรงกี้เพื่อนนะครับ
行くよ。
นี่ครับ เห็นไหมเกราะสีฟ้าหายไปแล้วก็จบเลย ก็สามารถตีทะลุไปได้นะครับ แล้วก็บอสนะครับ บอสของอารองก็มีสองสีนะ สีฟ้ากับสีเขียวครับ เจอช็อต เจอปิดไม่ตายเนาะ ก็หาตัวละครเอามาล้างช็อต ล้างปิดไม่ตายแทนจินเบได้นะครับ อ่า ตรงนี้ใช้เป็นแฟรงกี้ก่อนนะครับ ทำการล้างของ อันนี้คือเกราะสีรุ้งเขายังมีอยู่หก turn นะ อันนี้ล้างไปครับ กด super tight ล้างไปหก turn หายไป เมื่อหก turn หายไป ก็จะ buff เกราะใหม่เห็นไหม เราถึงต้องล้างเกราะสองรอบ รอบแรก รอบสอง มัน buff เกราะขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> เพราะงั้นก็ต้องกดอีกรอบหนึ่งเพื่อทำการล้างของเกราะนะครับ เน้นย้ำถ้าหากไม่เป็นแฟรงกี้ก็หาตัวละครที่สามารถล้างของเกราะสีรุ้งอื่นๆมาล้างแทนได้เหมือนกันนะ ของต่ายคู่วันด้ากดเปลี่ยนตัวครับก็กดไม่ตายครับ
任せなよ。キャラット。
แล้วก็โจมตีได้เลยครับ ลูฟี่คือตัวละครฟรีนะใส่อะไรมาแทนได้แหละ
行くぞ。うん。
ขอแค่เป็นกลุ่มของหมวกฟางนะครับ
これで。
ประมาณนี้ครับ บอสลับของอารองครับ เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับ ก็แนะนำร้านของ Zombie Lust นะครับ ร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรนะครับ หลากหลายเกมเนาะก็มีทั้งเกมของอ่า One Piece Bounty Rush นะครับ Beat Brave Soul นะครับ Dragon Ball Legend Black Clover Solo Leveling นะครับ แล้วก็เกมเรานะครับ ของเกม One Piece Treasure Cruise นะ ก็สามารถมาหาซื้อ ไอ ดี ดองเพชรกันได้เนาะราคาไม่แพงครับ แถมมีแบบสุ่มนะครับ สุ่มแบบสิบเพชรนะ ซึ่งผมเคยสุ่มได้นะครับ สุ่มไม่ยาก ลองเข้ามาสุ่มเข้ามาซื้อกันได้ครับ ซึ่งลิงก์ร้านค้านะครับ อยู่ใต้คลิปนะ หรือคุณสามารถ search ใน Google พิมพ์คำว่า Zombie Rush ก็มีขึ้นด้วยเหมือนกันครับ ร้านของ Zombie Rush ครับ บอสรองตัวแรกนะครับจำชื่อไม่ได้เหมือนกันอาฟุคุโระใช่ป่ะอาที่ผมนะครับสำคัญนะก็จะมีแค่เป็น อ่ารอนะครับวาโนะหกดาวบวกนะครับก็เป็นตัวละครฟรีของเดือนก่อนนะแจกมานะครับก็เป็นลูฟี่ครับตัวฟรีของ quest มือใหม่ห้าดาวบวกนะครับแล้วก็จะเป็นจินเบครับจินเบหกดาวไอ้ห้าดาวของอา treasure map ตัวฟรีนะครับส่วนสองตัวแถวล่างนั้นไม่จำเป็นไม่สำคัญครับหาตัวละครอะไรก็ได้เอามาแทนได้หมดนะครับ ถ้าหากคุณไม่มีเป็นรอวาโนะหกดาวบวกหาเพื่อนก็ได้รอวาโนะหกดาวธรรมดาใช้ไม่ได้นะต้องหกดาวบวกนะครับก็หาเพื่อนเป็นรอหกดาวบวกมาก็ได้แทนได้เหมือนกันนะ ส่วนอาจินเบก็หาตัวละครเอามาล้างอา debuff อื่นๆเอามาแทนได้นะครับลูฟี่เป็นตัวฟรีทุกคนมีอยู่แล้ว ส่วนสองตัวแถวล่างถ้าหาตัวละครล้าง debuff ไม่พอก็หาอะไรก็ได้เอามาใส่แถวล่างเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเพราะแถวล่างมันคือตัวละครฟรีที่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ มาครับแล้วก็เป็นบอสนะครับบอสอ่าจะมี buff ไม่ตายซึ่ง buff ไม่ตายเออแล้วก็เปลี่ยนแก้วทั้งหมดเป็นแก้วของแพ้ทางสีเป็นอ่าทีมนี้จะเป็นสีม่วงเนาะซึ่งถามว่าทำไมถึงกลายเป็นแก้วของวาโนะรอวาโนะหกดาวบวกกับตันสามารถเปลี่ยนแก้วของอ่าสีม่วงให้กลายเป็นแก้วของวาโนะได้เพราะงั้นพอเจอเปลี่ยนแก้วเป็นวาโนะปุ๊บเอ้ยพอเจอเปลี่ยนแก้วเป็นสีม่วงปุ๊บสีม่วงเลยกลายเป็นแก้วของวาโนะอย่างที่เห็นนะครับ อ่าจบแล้วตีเลยครับ แล้วก็มีการ buff damage ตอนจบ turn เนาะก็ตู้มไปครับ ตู้มประมาณนี้ครับ รองบอสต่อไปนะครับพี่ปลาหมึกกล้วยนะครับอ่ากัปตันครับก็จะเป็นรอนะครับของ Treasure Map ตัวฟรี ลูกเรือนะครับก็จะเป็นอ่ามีฮอกนะครับห้าดาวของตัวฟรีของ Pirate King ครับของเดือนนี้นะต้องเป็นลูกเรือนะเพราะจะได้มีการลด cooldown ของ skill ไม้ตายได้นะครับนอกนั้นอะไรมาแทนก็ได้ซึ่งผมใช้เป็นโซคิงร่างนี้หาจากไหนจะไม่ได้เหมือนกันเอามาทำการ buff โจมตีเนาะก็หาตัวละครอะไรก็ได้เอามาแทนได้ทั้งหมดเลยนะสำคัญแค่ว่าเป็นลอกับมีฮอกสองตัวนะครับ แล้วก็เพื่อนครับเพื่อนต้องใช้เป็นมีฮอกห้าดาวฟรีเหมือนกันนะของ Pirate King นะครับก็ใช้เป็นกัปตันเพื่อน ส่วนของเรามีฮอกของเราเนี่ยใช้เป็นของลูกเรือนะ มันจะได้มีการล้างของอ่าการการถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายเนาะ แล้วก็กลุ่มสองก็ตีไปเลย ใช้แค่ไม้ตายของมีฮอกสองตัวแล้วก็รอแล้วก็หาตัวละครเอามา buff โจมตีอื่นๆอีกหนึ่งตัวซึ่ง ในที่นี้คือจะเป็นโซคิงสีฟ้าจำไม่ได้เหมือนกันเอามาจากไหนเน้นย้ำเลยลืม น่าจะเป็นอีเวนต์สักอย่างมั้ง <laughs> มันเก่าเหลือเกินบางทีเนี่ยอีเวนต์อย่างเงี้ยเราสามารถเอาตัวละครเก่าๆมาใช้งานได้เนาะ แล้วมันเก่ามากๆก็ลืมเหมือนกันต้องเอาจากไหน มีฮอกล่อ เปลี่ยนแก้ว แล้วก็มีฮอกซ้ำล้างเกราะออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นโซคิง buff โจมตีให้ไปสักนิดสักหน่อยครับ แล้วก็โจมตีได้เลยครับ ประมาณนี้ครับ บอสของเจ้าปลาหมึก กล้วย ต่อไปครับรองบอสของซาซากิครับ ซึ่งอันเนี้ยผมค่อนข้างจะทุลักทุเลนะ เพราะไม่มีตัวละครที่สามารถเอามาล้าง buff ได้เลย ก็เลยต้องใส่ตัวละครที่มัน ไม่ได้มีการคูณแต้มนะ ก็จะเป็น S นะครับ S หมัดหมาป่า หกดาวบวกครับ
行くぞお前たち。
แล้วก็เป็นอาคารนะครับ
楽しい歌が。
ม่วง หก ดาวบวกครับ ซึ่งนี่ก็ไม่คูณแต้มเหมือนกันนะ
落とし前つけてきちゃれよ。
นายมิจังครับก็จะเป็น ห้าดาวของตัวฟรีนะครับ
私の体に触れたら
อันนี้คูณแต้มหน่อยนึง
にじゅうまんベリーよ。
แล้วก็เป็นซันจิครับซันจิแบล็กสูทหกดาวธรรมดานะครับ
これがレイドスーツの力か。
นี่ก็ไม่คูณแต้ม แล้วก็เป็นอาบอนนี่นี่ใส่มาเฉยๆนะ
絶対に許さねえからな。
อันนี้คูณแต้มให้นิดหนึ่งนะครับ ก็ใช้เพื่อนเป็น S นะครับ ก็ทีมนี้นั้นเน้นผ่านนะครับ ไม่คูณแต้มเลยดูดิโล่งๆเลยนะ มาครับเรามาลุยกันเลยครับก็ด่านเนี้ยจะเจอกับการปิดไม้ตายสิบ
侵入は成功だ。
turn เจอโซ่ห้า turn เจออ่าเปลี่ยนกงเปลี่ยนแก้วเกราะบาเลียแก้ว ที เอ็น ดี สองอันคือมันเป็น debuff ที่มัน ยุ่ยเยอะเหลือเกินนะ เพราะงั้นก็เลยต้องจำใจว่าใส่ใส่ตัวละครที่มันไม่คูณแต้มและการเน้นผ่านดีกว่า แล้วเราก็ไปคูณแต้มเยอะๆตอนเจอบอสรับบอสใหญ่ดีกว่าครับ ส่วนบอสรองช่างมันเลย เน้นผ่านเร็วๆดีกว่านะครับ สตากีครับมีสองสีสีฟ้าสีเหลืองนะครับ เปลี่ยนแก้วทั้งหมดเป็นหมื่นมนนะครับ ปิดไม่ตายเจอช็อตนะครับ แล้วก็ อาโซ่ด้วย เกราะบาเลียแก้ว ที เอ็น ดี สองอันสาม turn นะครับ ซึ่งสาม turn เนี่ยหาตัวละครเอามาล้างยากเหลือเกินนะครับ อ่าใช้เป็น S ล้างออกไปใช้เป็นอาคาทำการ buff เอฟเฟกแก้วทำการเปลี่ยนแก้วด้วยนะครับ แล้วก็เป็นไอ้เจ้านามิจังครับนามิจังทำการล้างของช็อตออกไปครับ แล้วก็เป็นซันจิแบล็กสูทำการเปลี่ยนแก้วเป็นแก้วของ ที เอ็น ดี นะครับ แล้วก็ S อีกตัวนึงซ้ำไปครับทำการ buff เพิ่มเติมขึ้นมาครับ ก็โจมตีได้เลยครับ <laughs> เหมือนไวนะ แต่ผมคิดทีมเนี่ยโคตรนาน ประมาณนี้ครับบอสรองของซาสกิ บอสรองตัวสุดท้ายครับก็จะเป็นซินจอพิงค์นะครับ ก็จะเบียบตันคือจะเป็นซันจินะครับซันจิบลูสูทหกดาวของ Treasure Map นะครับ
待ったか。
ลูกเรือก็จะมีเป็นแม่ของโรบินจังจะทำการล้างของเกราะสีรุ้งหก turn นะครับ แล้วก็จะเป็นอาชอปเปอร์คุงครับตัวฟรีของอาห้าดาวครับของ
安静にしてろ。
quest มือใหม่นะครับ ส่วนแถวล่างสองตัวเพโรนาแล้วก็แจ็ค นี่ใส่มาเพื่อทำการล้างของเกราะสีทองสาม turn ปัญหาคือเกราะทอง เกราะทองตัวละครที่คูณแต้มเนี่ยไม่มีตัวละครไหนล้างได้เลย ถ้าหากใช้เป็นซันจิตัวฟรีด่านนี้ห้าม buff ล็อกค่า chain ต่อหน้าบอส เพราะงั้นซันจิตัวฟรีใช้งานไม่ได้ ผมเลยต้องจำใจใช้เป็นเพโรนาตัวฟรี แจ็คตัวฟรีของ Treasure Map ทำการล้างของเกราะทองให้นะครับ มันต้องจำใจลดแต้มครับเพื่อการผ่านด่านได้ไม่งั้นหาตัวละครเอามาล้างไม่ได้
俺の役に立つんだ。
กรอทองสาม turn เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะตัวละครล้างได้มันมีน้อยมากๆนะครับเพราะงั้นก็ต้องจำใจใช้ตัวละครที่มันไม่คูณแต้มเอามาช่วยเหลือนะครับเหมือนที่พูดไปครับว่าอ่าเน้น เน้นคูณแต้มเยอะๆที่บอสใหญ่บอสรับดีกว่าส่วนบอสรองเนี่ยเออเราจะ คูณแต้มน้อยๆก็ได้เราเน้นผ่านอย่างเดียวก็ได้นะครับเราไปเน้นแค่บอสใหญ่ แล้วก็บอสรับดีกว่านะ แล้วก็บอสนะครับของซินยอมพิงนะครับ ลดโจมตีนะหาค่า chain ต่ำกว่า สองจุดห้า เท่าเผาไหม้ครับเกราะสีฟ้าเกราะสีทองนะครับ คิงออกมาทำการ buff เพิ่มค่า chain ให้ซันจิกุปตายหนึ่งตัวครับทำการ buff แก้กดซ้ำอีกทีทำการ buff โจมตีให้นะครับกดซูเปอร์ไททำการเพิ่มความแรงของการ buff เพิ่มที่เติมขึ้นมานะครับ แม่โรบินจางทำการล้าง buff ของเกราะสีรุ้งและทำการ buff ของเกราะรุ้งให้เราเพราะบอสเมื่อตายไปจะมี damage ใส่เรานะครับ ถ้าหากไม่มีเป็นแม่โรบินจังก็หาตัวละครที่สามารถล้างของเกราะสีรุ้งอื่นๆมาแทนได้เหมือนกันนะเพราะชอปเปอร์ตัวฟรีเนี่ยมันมีเกราะเหมือนกันนะครับใช้ buff เกราะของชอปเปอร์ตัวฟรีได้เหมือนกันนะ แล้วก็เพโลน่าก็ทำการล้างของเกราะทองหนึ่ง turn แจ็คตัวฟรี treasure map ล้างเกราะทองอีกสอง turn ก็หมดไปครับแล้วก็โจมตีได้เลยครับยุ่งยากนะเกราะทองเนี่ย ประมาณนี้ครับบอสรอเออแล้วก็บอสตายไปทำ damage มาครับผมมีเกราะนะครับก็เลยไม่ตายนะ ประมาณนี้ครับ สุดท้ายครับบอสใหญ่นะครับบอสใหญ่เนี่ยปัญหาเลยคือเป็นเกราะผ่าครึ่ง เกราะผ่าครึ่งของบอสใหญ่เจอแปด turn ซึ่งแฟรงกี้ล้างได้แค่หก turn ผมเลยต้องใช้เป็น support ถ้าหากมีเป็น support ชอปเปอร์ตัวเดียวคือจบนะตัวเนี้ย
俺、サイン考えたぞ。
ชอปเปอร์สามารถล้างเกราะผ่าครึ่งได้สอง turn กับ support นะอ่าแล้วก็อันนี้เป็นทางเลือกคือจะเป็นโซโล่ล้างได้แค่หนึ่ง turn นะก็ได้ถ้าหากใส่โซโล่ไปก็ต้องหาอื่นๆมาใส่ support เพิ่มเติมนะ แล้วก็อาลูกเรือก็จะมีเป็นอารองครับอารองตัวฟรีนะครับห้าดาว ธรรมดาห้าดาวธรรมดาเออ แล้วก็ มีเป็น
ショックを受けるだろうね。
น้องต่ายวันด้าเหมือนเดิมครับทางการ
仕方がない。
buff นะครับแล้วก็โรบินจังตัวฟรีของบือใหม่ครับทำการล้างของ
か弱い女性にそんな大勢で押しかけるなんて
ลดโจมตีได้ห้า turn
野蛮な人たち。
นามิจังทำการล้างของช็อตนะครับเป็นตัวฟรีของ treasure map นะบอสจะมีเกราะไอ้มีแก้วช็อตเอาหาตัวละครเอามาล้างช็อตออกไปได้นะครับเพื่อนคือแฟรงกี้นะถ้าหากไม่มีแฟรงกี้เหรอ อืมก็เหมือนเดิมหาตัวละครเอามาล้างเกราะเหมือนเดิมเลยอ่า จินเบรู้สึกจะได้เหมือนกันนะจินเบไอ้นั่นอะ ตัวของอีเวนต์ treasure มาหกดาวอะนะอ่าคุณแต้มล้างเกราะแล้วรู้สึกว่านามิคาเรน่าก็ล้างได้เหมือนกันนะ ไม่ได้ฮะ งั้นใส่เป็นโซคิงได้ โซคิงล้างเกราะได้เหมือนกันนะ ตัวเนี้ย
今日は最高の
ก็เปลี่ยนแปลงกันดูเนาะ คือปัญหากัปตันเนี่ยอาจจะต้องเป็นพวกนามิคาเรน่า คือเนี่ยถ้าหากมีนามิคาเรน่ามันง่ายขึ้น ถ้าหากไม่มีก็จะลำบากลำบนแบบผม คือผมไม่มีนะ ที่พูดเนี่ยคือถ้าหากคุณมีคุณใช้คุณผ่านได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ไปลุยกันเลย มากครับ อ่า ถ้าหากไม่มีแฟรงกี้คิดออกแล้ว โซคิงเป็นลูกเรือ น้องต่ายวันด้าเป็นกัปตันได้นะ เปลี่ยนกับเปลี่ยนตำแหน่งกันได้นะครับ และใช้เป็นแฟรงกี้เพื่อนได้เหมือนกันนะ โซคิงเอามาล้างเกราะตอนเจอบอส แล้วก็น้องต่ายวันด้าเป็นกัปตันแทนแฟรงกี้ของเรานะครับ แนะนำประมาณนี้นะเบื้องต้นนะครับ เพราะเหมือนเดิมเลยเราต้องล้างเกราะสองชุดไง กลุ่มสองก็ต้องล้าง บอสก็ต้องล้าง อ่า เทสแบบรอบนี้เจอเกราะเยอะมากครับ แล้วก็มึนหัว มึนหัวเนี่ยไม่ต้องกลัว อาลองตัวฟรีมันช่วยได้ กดไปเลย ต้องปลด limit ก่อนนะอาลองเนี่ย อ่า แล้วก็เป็นโรบินจังครับ โรบินจังทำการล้างของรถโจมตีนะครับ แล้วก็แฟรงกี้ของเพื่อนเลย หรือถ้าหากคุณใช้เป็นไม่อะแฟรงกี้เพื่อนดีกว่านะ กดไปเลย กดไม้ตาย กดซูเปอร์นะครับ แล้วก็โจมตีได้เลยครับ แล้วก็บอสนะครับ ถ้าหากตรงนี้ไม่มีแฟรงกี้เราก็อ่าเหลือโซคิงเอาไว้กดล้างของเกราะตอนเจอบอสนะ เนี่ยไอมีเกราะผ่าครึ่งโคตรเยอะเทินเลย อ่า แล้วก็มีแก้วช็อตนะครับ น้องต่ายวันด้ากดเปลี่ยนตัวกดไม้ตาย ทำการลด cooldown ของ skill ให้นะครับ แล้วก็นามิจังทำการ ล้างของแก้วนะครับ แก้วช็อตได้นะครับ แล้วก็ ล้างของอาเกราะผ่าครึ่งออกไปโดยการใช้ support นะครับ แล้วก็ฟังกี้กดลากลงครับทำการลด cooldown ของตัวเองลงมาครับ แล้วก็ กดลากขึ้นกดไม่ตายครับทำการ buff ขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ กดโจมตีได้เลยครับ
これでどうだ。
ประมาณนี้ครับ treasure map ของเดือนนะครับเกราะเยอะมากๆครับ
どうだ、見えるか。
แนะนำถ้าหากคุณไม่ไหวจริงๆนะ ยอมลดแต้มใส่ตัวละครอื่นๆ ที่มันสามารถช่วยให้ผ่านด่านได้ง่ายยิ่งขึ้น อย่างเช่นเป็นนิกะ คือนิกะมันช่วยผ่านด่านได้แหละ แต่แค่ว่ามันไม่คูณแต้ม ถ้าหากคุณไม่มีตัวละครจริงๆนะ เน้นรอบคูณแต้มไม่เยอะ แต่เน้นรอบผ่านหลายๆรอบก็ได้เหมือนกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเนี่ยสวัสดีครับ